คนเพิ่นก็ต่อแถวสรงน้ำพระเนาะจ้ะเนาะ สาวๆ น้องๆ เพิ่นก็ขายน้ำอันขี้เหม็นเนาะจ้ะเนาะ คะแนนบ้านสาวแก้วเอิ้นเนาะ ต่อยาวไปเลยเนาะจ้า พี่ๆ กราบทักทายสำบายดี สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะจ๊ะเนาะ และก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันปีใหม่เนาะ สาวลาวก็พาพี่ๆ FC มาหดน้ำพระเนาะจ้ะเนาะ นี่ คนเพิ่นก็มาหดหลายหลายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นพระธาตุอีหังเนาะพี่น้องเด้อ พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ของคนลาวเฮาเนาะจ้ะเนาะ เป็นพระธาตุที่เก่าแก่เนาะจ้ะเนาะ หลายๆ คนหลายๆ ท่าน หรือว่ายูทูบเบอร์ไทยหลายๆ คนเพิ่นก็มาเที่ยวมาชมเนาะจ้ะเนาะ ความสวยความงาม เพิ่นก็สิเป็นวัดพระธาตุอีหังเนาะจ้ะเนาะ คนเพิ่นก็มาสรงน้ำพระหลวงหลาย เพิ่นก็หดไปเลยเนาะจ้ะเนาะ คือเพื่อให้ครบทุกองค์เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ซื้อตุกน้ำนี่เลยนะจ๊ะพี่ๆ จ๋า เฮาก็หดไปเลยนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็สิเจาะให้ เจาะให้น้อยๆ เพราะว่าเฮาสิได้หดไปทีละน้อยทีละน้อย น้ำเฮาจั่งบ่เบิดเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งบ่เปลือง
เข้ามาเด้อ สองตุก 5,000
มาขายแหละ
คนแม่ค้านะ
เป็นขายนะ
นี่ได้มันกดพูดเลย
ไป
เอา อันเจาะโลด เจาะโลด
พอแล้ว ไปไปยัง
เอาตัวนี้เลยนะนี่
กว้างแล้วนะ
ปรับปรุงกว้างเลยเพื่อสิอ้อม อ้อมวัด ตอนนี้น่าจะได้แค่อันแถวเดียว จะไปยึดน้ำมันนี่น้ำเลย ต่อแถวสรงน้ำพระ
อืม
มีความเป็นระเบียบวินัยกัน
เอาไปทำให้เราเกิดมีท่านเนาะปัจจัยเรื่องปัจจัยเรื่องงานของเรา ไปทำงานต่อไปเราได้ปัจจัยที่ สาธุ ให้เป็นเรื่องที่
อ้อมอยู่ ยังบ่ทัน
เนาะปัจจัยทางของเราเนาะ ที่เนาะเพื่อน
เพิ่นก็ต่อแถวสรงน้ำพระเนาะจ้ะเนาะ สาวๆน้องๆเพิ่นก็ขายน้ำอันขี้เหม็นเนาะเนาะ คะแนวบ้านสาวแก้วเอิ้นเนาะ ต่อยาวไปเลยเนาะจ้าพี่ๆ เพราะว่าพระหลายองค์เนาะจ้ะเนาะ คืออย่างประตูวัดเพิ่นก็มีทางเข้าทางออกอยู่สี่ด้านเนาะจ้ะพี่ๆจ้า แต่ละด้านนี่คนก็คือเต็มเบิดเนาะจ้ะเนาะ
มีแต่ไปเครื่องกลางนี่แหละ
อ้อมเบิดเลย เพิ่นน่ะอ้อมหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเฮาสิสรงพระ อ้อมไปจนสุดเลยจ้า นี่ก็สิแดดเด้อ ก็แดดอีหลีเด้อ ฮ้อนฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นพระองค์น้อยเนาะ เพิ่นมาเรียงให้สงฆ์เนาะจ้า
ไปลูก โทษ โทษ
เลยนี่
พี่นางมาพี่ลูก มาเมื่อ ใช้ระบักอันนั้นดิ เจมส์ มานี่บักน้อยๆ นะ
เออ
99
อ๋อ เพิ่นเอาลงมาประมาณ
อืม
99 องค์
เออ
เอาลงมา 99 องค์เนาะพี่ๆเนาะ
เนี่ยขอพร
อันนี้ก็คือเพิ่นสิมา
เพิ่นบ่ให้ผู้หญิงเข้านะ เพิ่นมีคำเตือน
กราบไหว้ ขอพรเนาะจ้ะเนาะ ข้างในคือเพิ่นบ่ให้อันผู้หญิงเข้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นให้แต่ผู้ชายเข้าเนาะพี่ๆเนาะ อันนี้ก็สิได้แค่อันบริเวณข้างหน้าส่ำนี้เนาะ
ผู้ไปพุ่นเลยไปใช่บ่หำเด้
ไปกราบไปบ่มีคนไปกราบ ผู้ชายสิเข้าไปข้างในได้ คืออย่างอันน้องผู้หญิงเพิ่นบ่ให้เข้าเลย คืออย่างผู้หญิงเพิ่นสิให้อยู่ด้านนอก เข้าได้แต่ผู้ชายเนาะจ้ะเนาะ
<laughs> ไป เอาพี่
คืออย่างอีกเพิ่นก็มีแบบว่าลวดลายเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละจุดเนาะจ้าพี่ๆนี่ คือสวยงามขนาด เพิ่นยังคงความแบบว่าความเก่าไว้เนาะ เพิ่นสิบ่ทาสีใหม่เลย เพิ่นสิให้แบบเป็นเก่าๆเดิมๆเนาะจ้ะเนาะ
เห็นไหม มาพี่
บอกเลยว่ามาเห็นนั่นกับตานี่คือสวยงามเนาะจ้าพี่ๆ ยอดสูงสง่าเลยเนาะจ้ะ
คนยังมากหลายบาย
ตอนนี้ว่าอันถึงว่ามืดแท้ก็คนก็ถือว่าบ่หลายเนาะ ก็ถือว่าหลายสมควร บ่หรือว่าบ่หลายปานใดตามที่สาวแก้วเคยมา เพราะว่าปีก่อนๆที่สาวแก้วมานี่คือเต็มลานเลยเนาะ
เต็มเลยคน
ก็ย้อนอาจสิย้อนว่าอันตอนนี้ก็คือมันแดดแรงเนาะจ้ะเนาะ คือปีนี้คือร้อนคักพี่ๆจ๋า คนเพิ่นก็บ่อยากออกมาตากแดดเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็สิเป็นเวลาประมาณเที่ยงเนาะจ้ะเนาะ ก็คือแดดเที่ยงฟ้าเลยเนาะจ้า คันแนว่าตอนคนเพิ่นสินิยมมาก็ประมาณตอนแลงเนาะจ้ะเนาะ 3 โมง 4 โมงแลงพู้นเนาะ คนสิหลายคัก อันนี้ก็ไปย่างไปเบิ่งบริเวณข้างวัดเลยเนาะ
มีคน
ทางนี้เพิ่นก็มีผ้าให้สรง ก็มีร่มไม้ให้นั่งเนาะ คนเพิ่นก็มาอันนั่งหลายหลาย ขึ้นสรงอันหม้องนี้เลยเนาะเฮาเนาะ ก็ต่อแถวกันขึ้นสรงพระเลยเนาะจ้า พระองค์ใหญ่เลยเนาะ ขึ้นมานี่คือเย็นแน่นะจ๊ะเนาะ
ที่ได้มีครอบครัวมาจากเขาค่ำ เขาค่ำบ้านดอนเนาะบ้านดอนม่วงอะไรมีปัจจัยอยู่100 บาท
คนนี่คึกคักทุกวัดเลยพี่ๆอยู่ฝั่งลาว
ตอนนี้ก็ได้มีครอบครัวข่าวแทนเพื่อนเนาะเพื่อโตอะไรที่ปัจจัยอยู่100,000 กีบครอบครัวบางโค ทางอเมริกา เราจะมาก็ลงเรียนจากที่ปัจจัยอยู่50,000 กีบจ้าเราขอแต่ว่ามีการส่งให้กับเจ้า ให้คนมุกปัจจัยขอบคุณขอบคุณนะเจ้าปัจจัยขอข้าเจ้าข้าจะได้ข้าข้อให้อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่สู้ตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
พาลูกพาหลานออกมารดน้ำมาสรงพระเนาะจ้า
ເຈົ້າ ອີກແລ້ວ ແລ້ວ ສັດທາບຸນເນາະ ທີ່ມີຄອບຄົວເນາະ ມາຈາກບ້ານຂອງເພິ່ນເນາະ ໄດ້ມີປັດໄຈຢູ່ 20,000 ກີບ ສາທຸ ຂໍໃຫ້ເປັນກຸສົນຜົນບຸນເດີ ທີ່ຂໍທຳເປັນຄຳທີ່ມາສິ່ງໃດ ບໍ່ເປັນບໍ່ເຫັນ ຢູ່ດີມີແຮງຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປເດີ ເຈົ້າ. ເຈົ້າເນາະ ອີກແລ້ວ ແຈກສັດທາບຸນເນາະ ທີ່ມີຄວາມດີເນາະ ລູກຫຼານໃນເດີນທາງຂອງພວກເຮົາ ໄດ້ສາມາດປະກອບໄດ້ແລ້ວ ກໍມີປັດໄຈຢູ່ເນາະ 100,000 ກີບເນາະ ໃນການສ້າງຄອບຄົວ ຂໍໃຫ້ເປັນກຸສົນຜົນບຸນເດີ ເນາະ ຕໍ່ມາອີກກໍໄດ້ເນາະ ຄອບຄົວທ່ານຄົງສະໜິດເນາະ ບ້ານນາຊາຍກໍ 50,000 ກີບເນາະ. ຕໍ່ມາອີກກໍໄດ້ມີ